สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับผมมากับไอ้หมวกดำเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมไม่มีโอกาสได้เปิดคลิปเลย แต่ถ้าจบวิดีโอนี้ อาจจะไม่ได้เล่นเพราะเพื่อนผมต้องไปทำอันนั้น ต้องไปทำการบ้านก่อนอาจจะเล่นอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ โอเคไม่รู้ วันไหนสักวันนั่นแหละแต่ให้รู้ก็คือวันอาทิตย์ผมไม่น่าจะเล่นเลยก็เพราะผม จะต้องไปที่สวนของผม คือไม่ต้องการวันอาทิตย์อาจจะไม่ได้เล่นแต่อาจจะได้เล่น Funky Friday อยู่ คือผมขอพูดอะไรตรงนี้ไว้อย่างหนึ่งนะคือเพลงนี้มันเปิดเลย ไม่ใช่ผมไม่ได้มาพูดเรื่องนั้น โอเคที่ผมจะพูดนั่นก็คือ เดี๋ยวขอนึกก่อนเมื่อกี้ก็สั่นนึกได้แล้วมันลืมอะไรทีหลังเนี้ย คือผมตัวละครผมมันไม่เติม แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งนึกได้แล้ว มันลืมเดี๋ยวขอนึกใหม่ก่อนเดี๋ยวนึกว่าแล้ว อ๋อจำได้ละ คือผมจะไม่ตั้งเวลาลงหรอกก็เพราะ ผมไม่อยากตั้งเวลาลงแต่ผมนี้ตั้งเวลาลง ที่ผมรู้ว่าเพื่อนผมมันตั้งเวลาลงนั่นก็คือเพิ่งเล่นแบบไอ้ยิ้มเมื่อวานอะเพิ่งมันลงวันนี้ เปิดผมเงียบเฮ้ยจิโน่อย่างเงียบเลย เดี๋ยวนึกว่าเงียบ ตอนนี้ผมต้องเอาหน้าโดดพร้อมกันนะโอเคบายบาย โดดยากโดดเย็น ไปบายเบคอน พูดก่อนตายไหม ไปพร้อมกัน เจ้าแล้วไอ้เบคอนไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปพร้อมกันนะ โอ๊ยทำมันเกือบแล้วโอเคไปต่อ ไอ้รูปวาดพวกนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่อย่าบอกมันเข้าไปได้ใช่
ได้ที่โก
ขี้โกงตรงไหนแล้ว เดี๋ยว ดูคำสุดท้ายมาดู
แล้วผมไม่ชอบอ่ะแต่มันดันเข้าได้อ่ะไม่ค่อยชอบแต่มันดันติดไป
ไม่ใช่ที่เราเห็นไปปริศนานี่ก็คือเห็นรูปภาพมันเยอะเราตอนแรกเราที่เราคิดไว้ก่อนนั้นก็คือมันอาจจะมีอะไรมาออกมาจากรูปภาพแบบโดนมันไม่ใช่มันให้เราเข้าไป
โอ้
ไอ้เลเซอร์นี่อีกแล้วเหรอเลเซอร์ประจำ โอ้อันตราย ไปแล้วมันไปแล้วโอเค โดดได้ โอเคมันมาแล้วมันก็ไปแล้ว อ้าวหาย จิโน่หายเยอะจิโน่ดำน้ำ เฮ้ยเราต้องรอนะให้เพื่อนกันต้องรอกัน หายไปไหนเนี่ย เลเซอร์มาแล้ว โอเคเลเซอร์ไปหาแล้วโอเคไปเดี๋ยว
จะไม่มาเลย
นายโดดนายโดดนายต้องโดดงี้ดิไปใกล้ๆกดโดดโดดเนี่ย ชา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  เล่นพี่เรียนกับเลเซอร์โอเคที่ต้องการ
Yes นะ
ไอ้เหลือง เราไม่ไว้ใจไอ้เหลืองนี่ไอ้เหลืองเพื่อนผมมันเป็น impostor มันลงท่ออีกแล้ว เฮ้ยลงไปด้วย ดูโมนาลิซา โอเคลงทางนี้โอเคอย่าระวังระวัง ดูโมนาลิซา โอเคเขียวไปทางที่ดี เขียว แบบนี้อาจจะเป็นแบบที่ยาวนานก็ได้โอ้คันจมูก กี่โมงเนี่ย เฮ้ยโดดมาเลยดึงโอเคไป เดี๋ยวนี้ผมจะไปนอนหลับ ไม่ทำไมผมฟ้าต้องการพักผ่อน ไม่ใช่เครื่องมันร้อน เดี๋ยวเอาลงเสร็จเดี๋ยวผมจะให้มันอยู่ในระหว่างกัน โอเค มันก็เหยียบได้ทั้งสองอันเลยเนี่ย เราจะให้ลุ้นทำไม
โมนาลิซา
โมนาลิซา โมนาลิซาโมนาลิซา แล้วที่เราเจอภาพโมนาลิซา เดินไปทางซ้ายกับเดินไปทางขวาทางขวาถูกทางซ้าย
กลับมา
ทางซ้ายต้องถูกเสมอ ไปก่อนละไหนโมนาลิซา สวิงโอเค ออกมาแล้วก็เข้าไปห้องนี้
เข้า
โอเค ประกาศไปห้องรูปที่มีโมนาลิซา ที่ขั้วโลกเหนือแล้วเราก็เจอเพื่อนกลุ่มฟ้า แข่งตายไปแล้ว โอ้ยเกมอย่าแหลก เกมแหลกดีไม่ตาย เนาะไอ้ snowman เนาะ ไปเลยเจ้า snowman มันไส้ เดี๋ยวมันโดนน้ำแข็งมันแข็งตายอ่ะ ต้องมองหน้ามันก่อน ที่ตรงที่รู้มันต้องไปยังไงมันไปอย่างเร็วที่ตรงที่มันไม่รู้รอเรา ไปต่อ โอเค กรงขังเปิดแล้วมันต้องเปิดจากข้างล่างไปข้างบน โมนาลิซาไม่ใช่มันเป็นเลโก้มันต้องแบบโมโกลิโซเนี่ย แล้วอะไรของเรา อ่านต้องอ่านเป็นโมนาลิซาแล้วอ่านเป็นเลโก้โม เดินไปตรงนั้นพร้อมกันเดินกระโดดไปตรงข้อนะพร้อมกันไม่ฟัง เดี๋ยวนะมันไปอย่างนี้ได้เลยอ๋อมันไปอย่างนี้ได้เลย
ได้
เกมชอบแหลกอะไม่รู้มันเป็นไรเปิดละทางสว่าง โอ้โหเราต้องทำตรงนี้ นี่บ้านของป้าเองเหรอไม่ใช่ มันชื่อแมปคือตามหาไอ้นั่นแล้วไอ้นั่นจะอยู่ในบ้านของยายนะ ถูกไหมเนี่ย
ดูก่อนไปต่อ
โอ้โห เฮ้ย
อุ้ย
เราอาจจะลงพร้อมกันแต่เราไม่รู้ว่าไหนจะลงก่อนเช่นผมลงอันนี้แล้วอีกอันนึงก็จะลงอีกอันนึงอาจจะลงก่อนก็ได้
เฮ้ย
นี่มาเจสัน จิโร่ต้นไม้ต้นไม้
ทำไม
เฮ้ยเกมอย่าเกมมาติดอะไรอ๋อเราขึ้นมาถูกฝั่งโอเคถูกอะ แล้วเราก็จะเจอสัตว์ประหลาดจับเรากิน เฮ้ยจิโร่ฝั่งเราถูก
พี่จ้า พี่ก่อน
อ่ะ เฮ้ยอะไรวงกลมอะ
จ้าไปเอาเนี้ยก่อน
อะไรวงกลมส้มๆอะเรามองไม่เห็นอะ เร็วไปเร็ว อัชา
เราเดินดิ
ก็ทำละอัชา อัชา เราต้องเดินไปตรงกลาง
โอ้ย พี่น่าเดินอยู่ โอ้ย
โอเคเราเจอแล้วเราเจอแล้วเจอเพื่อนแล้วเจอ
ไม่ได้ เนาะเดินมา
เดี๋ยวแล้ว บอลขึ้นมาแล้วบอลลงมาแล้ว บอลขึ้นมาแล้วบอลลงมาแล้วบอลขึ้นมาแล้ว
แล้วก็
ทำไมเราต้องช่วยไอ้คนนี้ด้วยแล้วนายคิดว่าต้องเจออะไรอีกไหมโอเคมี cutscene ให้ดู โอเค cutscene ก็คือมันถูกปล่อยลงมาแล้วอันนี้ก็มาจากไหนเอาแล้วเพื่อนเราก็หาย เฮ้ย
แล้วก็ โอ้
เจ้านายกดปุ่มสิ
มันกดแล้วกดแล้วโอ้ย
โอเค
มาดู
เราอยู่ด้วยกันไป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 สว่างไปสว่าง แต่ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน โอ้ย แลมโบ
เดี๋ยว
ปีปรี เรียนตา
โย
งั้นก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกันว่าเพื่อนผมจะไปทำการบ้านละไปอย่างเร็ว งั้นก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกันงั้นก็เจอกันใหม่บ๊ายบาย